คิมซูฮยอนแถลงยืนยันว่าเคยคบกับคิมแซรน 1 ปีก่อน Queen of Tears จะออนแอร์ประมาณ 4 ปี และเธอบรรลุนิติภาวะแล้ว ที่ปฏิเสธข่าวก่อนหน้านี้ เพราะต้องปกป้องซีรีส์ หากย้อนเวลากลับไปก็จะเลือกปฏิเสธเหมือนเดิม ส่วนกระแสข่าวที่กล่าวหาว่าการเสียชีวิตของคิมแซรนเกี่ยวข้องกับเขานั้นไม่เป็นความจริง เขาไม่เคยกดดันเธอ และค่ายไม่ได้กดดันเรื่องเงิน ส่วนข้อความแชทและคลิปเสียงที่ครอบครัวแซรนอ้างว่าเป็นของเขานั้นเป็นของปลอม และผ่านการตรวจสอบนิติวิทยาศาสตร์แล้ว ทางทนายของคิมซูฮยอนเตรียมฟ้องครอบครัวคิมแซรนเรียกค่าเสียหาย 12,000 ล้านวอน และฟ้องหมิ่นประมาทช่อง YouTube Carosero Institute ก่อนจบการแถลง นักข่าวให้เล่าตอนพบคิมแซรนครั้งแรก แต่คิมซูฮยอนกลับไม่ตอบและเดินออกไปทันที เรื่องนี้ยังคงเป็นที่จับตามองว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ต้องรอติดตามต่อไปนะคะ